ทีมงานของ ซาอัมพรบวกแอร์พระรามเก้า
ซาอัมพร แอร์พระรามเก้า
ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆไปทีมงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ดับไปแล้ว หนึ่งในอึ่งไข่นะครับ หนึ่งในอึ่งไข่
โอ้
อืมจะเป็นคนมวน ยี่สามสิบ ลากไปอีก ลากไป สามสิบหกลากไปอีก สี่สิบ ลากไปอีก สี่สิบห้า ลากไปอีกพอแล้วเบรกพอแล้วสมควรแล้วนะสมควรกับสมควร ล่างหลายก็เบาหลายด้วย
ดมยาก่อน
วางหางเรียบร้อยหางนี่
ซาอัมพรนะครับบนฟ้า มัน
มากหน่อยสำใดโปรดติดตามครับ ความดันกินบางๆตอนนี้ฟ้าเปิดดีแล้วครับ
ดูอยู่ที่
จะหายใจอย่าไปคุมบ้างเด้อ ตายลอยผ่านไป กันง่าย
จะลงไว
พี่น้องจากเพื่อนแย่กันไม่เมื่อยจะไปต่อบริเวณในไหนเด้อท่านเด้อ
แหลมลงมานะ
เด้อสุขภาพของเจ้าของนะ ทุกต่าง ทุกคนทุกที่นั่งคือค่าตัว ค่ามันเหลือหรอวะ เหลือบ่เหลือครับแต่บ่เหลือแต่ดาว ร้อยยี่สิบผ่านไป
ขาข้าวหลามข้าวหลามเด้อ
บาง
ไก่ของงัวครับ
ได้ผ่านไปทุกราคา
สองร้อยก็ได้ตังค์แล้ว
ราคาสร้างกับผ่าน
สร้าง
ค่าสร้างกระพัน
หรือว่าป้อมแอร์พระรามเก้า สหายรักจาก คำเขื่อนแก้ว บอแอร์พระรามเก้านี่เนาะสหายกัน ก็คณาจารย์นับถือกันเป็นคณาจารย์นะครับ
ร้อยแปดสิบผ่านไป
ขาวขาวสลับน้ำเงิน
เออพระรามเก้า
ต่อไปแล้วตอนนี้ขยับมาที่ สองร้อยผ่านไป
สองร้อยผ่านไปนะครับ ชาอัมพรแอร์พระรามเก้า
เหลี่ยมมาภาพใน ขาวงองอไล่ๆ
ความเบานี่ครับ ไฟนี่กันแต่ละบังนี่ขึ้นกับราคาเล่นจะแม่ขึ้นมันสูสีกันครับ
จะเป็นบนหูครับก็จะว่า
แต่ละค่ายนี่จะเป็นผู้กำหนดจะเป็นเขาแม่นครับ
สองร้อยสามสิบผ่านไป
สองร้อยสามสิบ
ร้อยหนึ่งได้บ่นะครับ
อีกร้อยหนึ่งจังสิไปตังนะครับ
มาติดตาม ฝาขาวไล่บางครับหัวด้านขวาหางด้านซ้าย พี่น้องเบิ่ง ฝาขาวจำๆก้อนเดียวนะครับหางก็อยู่ข้างบนนะท่านเด้อ หางก็อยู่ข้างบนครับเดียวเป็นฝาน้ำเงิน
สองร้อยหกสิบผ่านไป
นาติดตามนะครับ
นาติดตาม
เลขสามสิบนาติดตามมากๆ
นาติดตาม เลขยี่สิบสามสิบที่นาติดตามเลย
โอ้ยจะมันขึ้นไปราคาครับ
แน่นอนครับจังหวะผู้เปิดราคานี่แปดสิบผ่านไป
แปดสิบบาทไป แต่ว่ามันจะไหลไปน้ำร่มนะครับ
ครับ เก้าสิบผ่านไป
เก้าสิบแล้ว
สามร้อยพันไป
สามร้อยผ่านไปแล้ว
เออ
เลขสามสิบเอ็ด ถ้าจังหวานนะครับ
อ่ะสิบคะแนนผ่านแล้วนะ
โอ้นั่นโผล่มาแล้ว
ตัวตาเป็นช่องน้ำเงิน
โผล่มาใต้ก้อนขาว
แล้วปลาขาวเป็นเป็นยาวๆนะครับ
หวานเจี๊ยบ
เลขสามสิบในหวานเจี๊ยบ
อยู่ในเมฆดำ
ฉันนมลงมาเลยนะครับ
อยู่ในเมฆขาวไหมล่ะ
เอาพี่น้องเบิ้งเลขห้าสิบหกสิบเลยนะครับ
เบิ่งเลขหกสิบเลยนะครับ
อยู่ปลายไผ่
เบิ้งเลขหกสิบเลยนะ
อยู่ปลายไผ่นะครับ
สี่สิบผ่านมา
สามร้อยสี่สิบแล้ว
อาถึงทางแบบ
สามร้อยห้าสิบ
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ ลดระดับลงมาเรื่อยๆ ตามเลยนะ เฮ้ สามร้อยหกสิบห้า
สามร้อยหกสิบห้านะครับ ซาอัมพรบวกแอร์พระรามเก้า